88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรอก PENN 16S นี่ ฝาข้างนี่แบบสวยๆเลยนะฮะ ริ้วรอยแบบรอยขีดข่วนอะไรพวกนี้ยังแทบจะไม่มีเลยนะครับ มันจะมีรอยก็อยู่แค่เนี่ยพวกนี้นะฮะนี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกนิดนึงแล้วก็ข้างล่างนะครับ รอยน้อยมากจริงๆนะครับ รอยมีน้อยมากนะครับ ระบบเบรกเป็นเลเวลนะครับ ปรับดันแบบนี้นะครับ กดลงไปปรับได้อีกนะครับ เอาให้สุดได้เลยนะครับ หมุนเดินหน้ามีเสียงแบบนี้ นะครับ ตั้งเบรกก่อนนะฮะเห็นไหมครับ หมุนก็จะมีเสียงนะครับ ตัวนี้ก็จะตั้งเบรกเพิ่มได้อีกนะครับ ตรงนี้นะครับ ชุดนี้ยังเงางามสวยนะฮะไอตัวนี้เป็นคลิกเสียงนะครับ คลิกเสียงจะเป็นแบบกระเดื่อง นะครับ ผมเปิดผลักขึ้นแบบนี้นะครับ ฟังเสียง นะครับ ลั่นๆเลยนะฮะปลาล่านี่ตื่นแน่นอนนะครับผม นี่นะครับตัวนี้สภาพ สวยจริงๆนะครับ สวยมากนะครับผม สวยเลยนะครับ Made in USA นะครับ ตัวนี้เป็นงาน US นะครับ ระบบเบรก นะครับ เปิดหน้ารอกดันลงมาให้สุดนะครับผม รอกลื่นๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะ ฮะขนาดประมาณ 4O นะครับ 4O นี่ก็กำลังสวยนะครับ ฝั่งอ่าวไทยได้สบายๆนะครับ บนเรือได้แน่นอนเลยครับ สบายๆเลย นะครับรอยอินทรีก็ได้นะครับผม นะครับ ดูสภาพ เนียนสวยเลยนะ ริ้วรอยก็มีแค่นี้เองนะครับ ตามที่แจ้งเลยนะครับ เล็กน้อย เล็กน้อยมากนะฮะกับสภาพรอกแบบนี้ นะครับ ทองทั้งตัวสวยๆ พร้อมใช้งานนะครับผมตัวนี้พร้อมใช้งานเลย นะครับ จุสายนะครับ 400 ถึง 500 เมตรนะครับ โดยประมาณนะ ขึ้นอยู่กับหน้าตัดของสายด้วยว่าจะเล็กใหญ่ขนาดไหน นะฮะ เลือกชมสินค้าหน้าเพจนะครับผมนะ กดเข้ามาที่หน้าเพจนะครับ แล้วกดตรงคำว่าร้านค้านะครับ จะพบสินค้ามากมายนะครับผม จากนั้นให้เลื่อนลงมาให้สุดนะครับ แล้วกดคำว่าดูทั้งหมดนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะเห็นสินค้าทั้งหมดเลยนะครับ ที่ทางเพจลงไว้นะ ทั้งหมดจะเป็นของมือสองนะครับ เราจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ถ้าไหนขายแล้วก็จะลบออกไปนะครับ ถ้า สินค้าเข้าใหม่แล้วก็จะพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมมีของมากมายนะ ต้องลองกดเข้าไปดูนะครับ ที่หน้าร้านค้านะครับ สนใจชิ้นไหนก็เลือกแล้วก็ทักมาคุยกันนะครับ หรืออยากแบบต่อรองราคาอะไรอย่างนี้ลดได้ไหมสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดมีอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีบริการครับผม สินค้าเรามีให้เลือกเยอะพอสมควรนะครับ ทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับ ก็เนี่ยครับตามรูปเลย ต่อมาเป็นวิดีโอนะครับ ถ้าเรากดเข้ามาในหมวดวิดีโอก็จะมีคลิปที่ผมทำรีวิวสินค้าเอาไว้ให้นะครับ รีวิวรอกรีวิวคันรีวิวอุปกรณ์แคมป์เดินป่าอะไรพวกนี้ครับก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ